ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกล แค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็แน่นอนสวัสดีเพื่อนร่วมงานของดิฉัน สวัสดีคุณขวงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีวันเปิดเทอมนะคะ
อื้อฮือ
ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศของการเปิดเทอมนะคะ
โลกแห่งความเป็นจริง
ที่ยังไม่จริงทั้งหมดนะ
ครับ
ก็บางคนอาจจะบอกว่ามาต้อนรับฉันทำไมเขาต้อนรับมาตั้งแต่เช้า ดิฉันต้อนรับขากลับค่ะ และขากลับของดิฉัน ฟ้าฝนอึมครึม ฉันดู forecast อากาศมา ถึงขั้นแบกเอามาอีกแล้ว แบกเสื้อกันฝนตัวเก่งของอีฉันมาเลยทีเดียวหนาหนักแน่นแต่เขาเรียกว่ากันชนิดที่ เอาสุดใจเหมือนกัน ฝนทำท่าจะตกนะคะ นั่นหมายถึงว่าปรับตัวแล้วก็ปรับใจ บางครั้งเราปรับเฉพาะแค่ว่าเปิดเทอมอะรู้แค่นี้เปิดเทอมไปโรงเรียน
ครับ
เปิดเทอมรถติด
อืม
แต่ถ้าเราวางใจตัวเองไว้ว่า เปิดเทอมรถติดจะเจอกับอะไร การวางใจของเราอาจจะดีขึ้นก็ได้ เปิดเทอมรถติดแล้วหน้าฝน ใช่เราไม่ชอบคุณผู้ฟัง แต่ถ้าเราไปมองว่ามันน่าเบื่อ เราจะรู้สึกไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากไปไหนใช่ป่ะ แต่ถ้าเราบอกเลยว่ามากที่สุดเราจะเจอกับ1 2 3แต่ไม่ได้บอกว่าเราต้องเจอนะ มันจะเตรียมใจไว้อีกแบบหนึ่งป่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันจะเตรียมใจไว้อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะวันนี้พอโรงเรียนเปิดแล้วแน่นอนพอตอนเย็นการกลับบ้านการเดินทางของคุณพ่อคุณแม่ที่ไปรับลูกๆ
อืม
รับหลานๆรับเด็กๆในปกครองของคุณที่คุณดูแล
อืม ใช่
มันอาจจะมีรถติด หลายคนบอกว่า ฮะนี่คือเรื่องจริงอ้อมบอกใช่ นี่คือเรื่องจริงที่เราลืมกันไปเกือบ2 ปี บางคนอาจจะไม่เคยเจอก็ได้ เพราะว่ายังไม่ทันใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนที่เจอแป๊บเดียวแล้วลืมไปก่อน ตอนนี้กลับมาแล้ว และยังไม่ full option ค่ะนี่เตือน เพราะว่ายังไม่ถึงวันศุกร์เย็น และเป็นวันเงินเดือนออก และฝนตกถูกไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะ แค่นั้นเอง แต่ถามว่าแล้วยังไง คุณก็เปิด EFM มี FM เป็นเพื่อน แล้วเราก็ฟังเพลงไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ปิดท้ายเมื่อกี้คือคืนนี้เราเริ่มต้นกันที่เจ้าของที่นะคะ เมอร์ แล้วต่อกันที่เพลงที่ไม่มีใครฟังเหมือนตัดพ้อของพี่เบิร์ด
อือฮึ
เพราะว่าเวลาที่เราอยากจะ มีใครสักคนหนึ่งพอเขาไม่อยู่ข้างๆเรา เราก็จะรู้สึกเพลงนี้ก็ไม่มีคนฟัง รูปที่เราวาดก็ไม่มีคนดู
อือฮึ
ขิงข่าเราก็ไม่รู้จะบ่นกับใคร เพราะว่าเธอไม่อยู่ถูกไหมพี่กวง
อือฮึ ใช่ครับ
แต่พอตอนเธออยู่บางที เราก็ลืมให้ความสำคัญกับเธอก็เป็นไปได้แหมพี่เบิร์ดไม่ต้องตัดพ้อนะคะพี่เบิร์ดบอกว่าฉันร้องเพลงฉันไม่ได้ตัดพ้อเธอ ต่อกันที่ทะเลสีดำลุลาคั่นกูนะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักดีนะ ขอบคุณสำหรับใครที่อยากฟังเพลงนี้แล้วบอกว่า พี่อ้อมเปิดให้หน่อยได้จัดไปอย่าให้เสียจากเพราะเราคู่กันตอนนั้นนะคะ I'm sad ค่ะ แล้วก็พิเศษจะตายนะ ก็เรียกได้ว่าก็ไล่ๆเพลงกันใครที่อยากฟังเพลงไหนบอกไว้เลยนะคะ EFM ไม่ว่าเพลงเก่าถ้าเรามีเราเปิดได้ แล้วแน่นอนเพลงใหม่ต้องมีอยู่แล้วซิงเกิลล่าสุด มักจะมีมาเสมอๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็จะได้ฟังเพลงผสมผสมกัน แล้วอ้อมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ กับการที่เราเปิดใจกว้างๆลองฟังเพลงของวันนี้ มันจะทำให้เราอยู่กับยุคอยู่กับสมัยอย่างเข้าใจป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ตอนเราเด็กคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ ตอนที่เราไม่ใช่เด็กมากจิ๋วอะตอนที่เราคิดไม่ตรงกับพ่อแม่แล้วเรามีรสนิยมไม่ตรงกันอะพ่อแม่ก็จะชอบพูดว่าเด็กพวกนี้อะ
อืม
ฟังเพลงอะไรอะ
อืมจริง
แล้วเราก็จะบอกว่าก็เราชอบอะจะให้ฟังแบบพ่อแบบแม่เหรอ
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้ก็รำคาญใส่กันแต่ถ้าเราฟังเพลงเป็นเพลงมันก็บางทีก็โอเค ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะหนึ่งที่เราโตขึ้น ก็ต้องเปิดใจว่าฟังเพลงแบบเขา แบบที่เขาฟังไม่ชอบไม่ใช่เรื่องผิดแต่ไม่ต้องไปตัดสินแทนเขาว่าเขาไม่ต้องฟังถูกป่ะพี่กง
ใช่ครับ
สนุกจะตายนะคะแล้วมันทำให้เรา บางทีการที่เปิดใจอยู่กับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปตามจังหวะเวลาเพราะมันเปลี่ยนตลอดมันก็ทำให้เราแบบมองอะไรได้หลายๆอย่างมากขึ้นนะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเพลงนะ
ถูกต้อง
ศิลปะหรืออะไรก็แล้วแต่และการพบปะพูดคุยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอค่ะคุณผู้ฟังและทุกวันนี้พอเราพูดถึงคำว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงคือวิธีไปธนาคาร
อืม ใช่ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวคือเอาจริงประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำให้การไปธนาคารใช้แอปพลิเคชันอ่ะ เพื่อนฝรั่งอีฉันหวือหวามาก
ใช่ๆ
ว่าแบบโหอยู่ประเทศไทยนี่แบบเจ๋งเรื่องนี้มากเลยนะ
หลายประเทศเขายังไม่มีกดเงินโดยไม่ใช้บัตรนะ
แอปพลิเคชันนี่แบบทำได้ทุกอย่างจริงๆนะนี่แบบนั่งตื้อตืดตื้อตืดอยู่บ้านคือที่นู่นน่ะคนอยู่ในแบงก์อ่ะเจ้าหน้าที่อ่ะอาจจะน้อยที่เราเห็นเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย
<chuckles> เออ ใช่ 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 ใช่
แต่ว่าของเรานี่โอนแบบอะไรวะ ใช้ไม่ได้ก็ต้องหัดใช้ให้ได้อ่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาค่ะคุณผู้ฟังความสะดวกมันมีแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องระวังเรื่อง ความที่มันผิดพลาดได้และมันไม่ใช่ผิดพลาดมันมีทั้งผิดพลาดด้วยแอป
อือฮึ
กระบวนการก็อาจจะมี กับที่เราพูดว่า นิ้วเราอะ
อืม
เบียด
ใช่
บางครั้งนิ้วเบียดถามว่านิ้วเบียดคืออะไรอาการกดที่ตัวเลขไม่ตรงก็ได้
ใช่ครับ
เพราะนิ้วมันเบียด
อืม
สมมุติว่าลงท้ายด้วยเลข7
อืม
กดไปเบียดเป็นเลข4
อืม
เบียดขึ้นเนี้ย
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นไปหาคนผิดเลยนะถูกไหมคะหรือตาลายนิดเดียว
ใช่ครับ อืมใช่
นิดเดียวเพราะฉะนั้นมันมีผลว่าอะไรเงินไปอยู่ผิดที่เหมือนที่คุณผู้ฟังได้ข่าวเรื่อยๆและล่าสุดเนี่ยที่มันมีข่าวว่ามีการโอนผิดไป
ถูกต้อง
300,000
อือฮึ
และเมื่อไปตามเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝั่งผู้รับเนี่ย คือถ้าอ้อมฟังอันนี้มันขออนุญาต คือมันเต็มตื้นจริงๆ คนรับอ่ะดันบอกคนที่บ้านว่า
อืม
นี่ได้เป็นมรดกโอนมา
อืมใช่
300,000เลยคิดว่าเป็นมรดกมันคิดไม่ได้
อืม
ถ้า300,000คิดว่าเป็นมรดกต้องถามก่อนใครตาย
อืม
หรือใครขายอะไรได้
เราต้องรู้สิอืม
แล้วต้องโทรไปถามคนอื่นด้วยว่าแบ่งยังไง
อืม
ถึงได้มาขนาดนี้
ใช่ครับ
แสดงว่าอันนี้ถ้าคุณจงใจนำเงินที่เขาโอนผิดมาไปใช้ และอย่าอ้างว่าลาภลอยนะคะ เมื่อก่อนอาจจะมีคนคิดอย่างนั้นเหมือนคิดว่าเก็บเงินตกตามพื้นน่ะ
ครับ
ดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่เห็นเงินหล่นตามพื้นแล้วเก็บไปใช้ค่ะ ยอมรับตอนเด็กๆมันไม่รู้นี่หว่า
ครับ อือฮึ
อ่ะถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก็นึกว่ามันหล่นไปแล้วป่ะ ก็เก็บไปใช้ตอนเด็กบางทีมันก็ความโง่ก็มีโง่ทางแบบสติปัญญาของอีฉันผิดชอบชั่วดีฉันก็ไม่รู้
อืม อืม ใช่ครับ
อ่ะ5 บาท10 บาทนี่มัน300,000นะเว้ย
ใช่ครับ
แล้วมันโอนเข้าบัญชี มันไม่มีซึ่งข้ออ้าง เพราะฉะนั้นในฐานะถ้าเราโอนผิดสิ่งแรกที่เราต้องทำเขาบอกว่าให้แจ้งความไปที่สถานีตำรวจ
อือฮึ
ในท้องที่ที่เรากดเงิน
ใช่
สมมุติบ้านเราอยู่ไหนแล้วเรากดจากบ้าน
อืม
อ่ะอันนั้นอ่ะแจ้งที่บ้าน
ท้องที่ตรงนั้นอืม
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณนั่งรถไฟฟ้า
อืม
พยายามนึกดีๆ
อืม
นาทีที่กดน่ะอยู่สถานีไหน เพราะว่ามันแอเรียนั้นมันก็อาจจะตามง่าย
อืม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เบื้องต้นเราก็ต้องให้รู้ด้วยว่า
ต้อง
เราเนี่ย ธนาคารเขาจะช่วยดูมากน้อยแค่ไหน
อืมก็เอาใบแจ้งความไปอืม
คือแจ้งความก่อนแล้วก็ไปแบงก์ถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดธนาคารเดียวกันมันก็จะค่อนข้างง่าย
ใช่ครับ
ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ถูกไหม เพราะว่ามันเขาก็ตามกันเองได้ขั้นตอนมันก็จะลดลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันถ้า เราเป็นฝ่ายปุบปับรับโชคมีเงินเข้ามา
อืมโอนเข้ามาอืม
อย่าได้ใช้เลยนะคุณผู้ฟังอย่าได้ใช้เลยนะคะ
ใช่ครับ อืม อืม
คุณจะผิดกฎหมายทันที
อืม
เพราะว่าเขาบอกเลยว่า ลาภมิควรเนี่ย ถ้าเกิดว่ารับเนี่ย มันต้องคืนเงินแก่เจ้าของ
ใช่ครับ
เท่าที่เหลืออยู่หรือที่เขาเรียกคืนนะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณใช้จ่ายจนหมดอย่าคิดว่าแบบไม่ต้องคืนนะ
อืม
ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ
อืมใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันไม่มีความบริสุทธิ์ใจใดๆเลยคุณมีโอกาสติดคุกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และคนที่เรียกทรัพย์สินนี้ก็อย่าให้เกิน1 ปี
ใช่ครับ
ซึ่งอ้อมเชื่อว่าไม่มีใครเกิน แทบจะอยากจะทำใน1
ใช่
วัน เพียงแต่ติดปัญหาที่แบงค์นั่นแหละจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับ
และหลายคนบอกว่าอันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือบางทีพอโอนไปปุ๊บ เราไปทวงเขา
อืม
ว่าแบบช่วยโอนกลับมาให้ด้วย
อืม
ไฟเอาได้ใช่ไหมว่าเป็นใครให้โอนกลับมาให้ด้วย
อืม
อันนี้เวลามีคนทวงกลับเขาบอกว่าก็ต้องระวังเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่หลอก
อืม
ให้เราโอนกลับ
ใช่
และคนเนี้ย จริงๆให้คนอื่นโอนไป
อืม
คือมีการหลอก3 ต่อ
อืม
หลอกคนหนึ่งให้โอนไปหาคนหนึ่งและไอ้คนที่ได้รับโอนอ่ะถูกหลอกให้โอนกลับไปหาอีกบัญชีหนึ่ง
ครับ
โดยที่ไม่รู้ตัวโอ๊ยคุณผู้ฟังเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะ
ซับซ้อน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องนิ้วเบียดข้อที่1กับ 2ตรวจทานให้ดีๆไม่อยากจะแนะนำให้แบบว่าอธิษฐานจิตก่อนส่งด้วยมันก็ไม่ใช่มันก็ตั้งสติดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะไม่อยากให้ใครต้องผิดพลาดในวันที่เงินมันหายากเหลือเกิน
ใช่ครับ
นะคะเอาใจสู้ถ้าเอาใจช่วยถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ขอให้คุณเคลียร์ได้แล้วขอให้พนักงานแบงค์ ช่วยอำนวยความสะดวกในทุกเคสที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะยากหน่อยแต่ถือว่าเรากำลังช่วยกันให้ทุกคนมีความสุขในสังคม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม กินทะลุจักรวาล 500,000 ร้านอร่อย LINE MAN Foodiverse AP Thailand ชีวิตดีๆ ที่เลือกเองได้ และปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM
ขอบคุณสำหรับข้อความที่บอกสีนี้นักรินตกหนักเลยค่ะพี่อ้อมจริงดิคุณผู้ฟังวายมีคนบอกว่าฝนตกหนักจ้า ตรงอโศกยังไม่ถึงกับหนักมากตรงไหนตกขนาดไหนคุณผู้ฟังอัปเดตหน่อยนะคะ ถามเผือก หอมแล้วก็เติ้ลพี่คะ ฟ้าผ่ากับฟ้าร้องต่างกันไงห่วงว่าเขาจะตอบเราไหมเขาต้องตอบ ถามอะไรเขาก็ต้องหาคำตอบให้เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง2ชั่วโมงเต็มๆสำหรับชาวพุทธเรียน3ทุ่มถึง5ทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มกินทะลุจักรวาล500,000 ร้านอร่อย Line Man Foodiverse AP Thailand ชีวิตดีๆที่เลือกเองได้ปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ BBLAM ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ